ภรรยายังคงเป็นพยาบาลค่ะ ใช้ชีวิตแบบติดดินสำหรับครูสลากว่าเขาจะสำเร็จและมีชื่อเสียงไม่ง่ายกันเลยทีเดียวค่ะด้วยความที่รักในการเขียนเพลงสุดๆ เมื่อย้อนกลับไป 10 ปีกว่าพยายามแต่งเพลงมากมาย ส่งไปมอบให้ค่ายต่างๆ แต่ก็ถูกปฏิเสธค่ะ จนในที่สุดก็มามีชื่อเสียงได้ วันนี้เนี่ยจะพาทุกท่านนะคะไปชมชมหน้าภรรยาของครูสลากันค่ะเขาคนนี้ชื่อว่าคุณตุ๋มลัดดาวัน ความสัมพันธ์ในครั้งนี้เรียกได้ว่าราบรื่นดีค่ะ แม้ว่าฝ่ายชายมีทุนมากแค่ไหน แต่ภรรยาเลือกจะเอาแบบอยู่แบบคนธรรมดา และสำคัญคือเธอคนนี้เนี่ยเป็นถึงนางพยาบาลในจังหวัดอุบลราชธานีด้วย บอกเลยว่าดีกรีไม่ธรรมดานะคะ นอกจากนี้หากใครตามในโซเชียลจะเห็นได้ว่าพวกเขายังคงสวีทกันสุดๆค่ะ แม้ครูสลาเองเนี่ยจะไม่ค่อยมีเวลาให้ แต่ยังเลือกอาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆ ไม่เคยคิดจะเปลี่ยน หรือทำให้มันดูอู้ฟู่หรูหราแต่อย่างใด และเป็นที่แน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยทางด้านของครูสลาและภรรยามีบุตรด้วยกันแล้วเลยค่ะ สไตล์การเลี้ยงน้องๆก็จะเน้นให้พวกเขาคิดเองมากกว่า แต่จะคอยประคองรับฟังเป็นหลัก ก่อนหน้าน้องๆจะแต่ง แต่คุณพ่อเนี่ยไม่เอาสินสอดเลย ส่วนตัวไม่คิดอะไรเนื่องจากผู้ใหญ่มีการคุยกันก่อนหน้า เรามองว่าเป็นของนอกกาย ถ้าจะมีผู้ชายสักคนดูแลบุตรเราได้ อยากให้มีความรับผิดชอบ เป็นอีกคนที่ถึงจะเพียบพร้อมแต่ก็ยังทำทุกอย่างแบบสมถะจริงๆนะคะ